สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับดิฉันอาริ siravaraporn noppharat ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอทักทายเป็นภาษาเกาหลีกันเลย 안녕하세요 เพราะตอนนี้เราอยู่ที่งาน K Beauty Professional Thailand ค่ะ ที่ Auditorium โรงแรมเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ วันนี้นะคะ รวมบอร์ดผู้บริหารเกี่ยวกับงานความสวยความงามเกาหลี มารวมกันไว้ที่นี่เลยค่ะ ค่อนข้างอลังการมากๆเลยทีเดียว บรรยากาศเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันเลย เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคุณผู้ชมได้กลิ่นไอความเป็นเกาหลีกันบ้างไหมล่ะคะ แล้วก็วันนี้ยังไงดิฉันต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ IPM Update ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี Sir Class Oriental Plus by คุณชายใหญ่ Top Model Thailand 2019 G Ultimate และที่รัก Wedding Studio ค่ะ IPM สื่อสร้างสรรค์สังคม ส่งเสริมวัฒนธรรมไทย สำหรับวันนี้ดิฉันอลิส ศิรวราพรและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ